รัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมทรงผ่องใสเลิศวิไลงามหมดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอโอกาสพระสงฆ์สามเณรกล่าวปกิณกะสารธรรมจะเล็กน้อยเพื่อเป็นเครื่องสลองศรัทธาของญาติโยม ที่ได้มาร่วมกันถวายปัจจัยทายธรรมข้าวปลาอาหารให้กับพระสงฆ์สามเณร มุนินทวัฒนัมโพชา ขัพพะสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่เพิงของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมเมื่อสุขุสุคน ที่ได้สละปัจจุปัจจัยสละเวลาเวลา มาร่วมกันปรารภกุศลให้เกิดขึ้นในจิตในใจของตน ในช่วงพักเช้าของมื้อนี้ อาตมาภาพก็ จะนำปกิณกะสารธรรมจากเล็กน้อยมาว่ามากล่าว เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจเป็นเครื่องประดับเสริมสร้างสติปัญญาของเราให้เพิ่มพูนยิ่งๆขึ้นไป อัตตนันเจปิยังชัญญา รักขยานังสุราคิตัง ตินังอัญญาตรังยามังปฏิชักเคยปันดิโต เนื่องจาก สุมื้อนี้ก็ เป็นยุคโรคระบาด ยุคพยาธิครองเมืองเนาะยุคโควิด ปัญหาก็ติดตามมาหลายอันหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องปากท้องปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมก็ มีมาย้อนพยาธิบาดเหยานี้ แต่ว่าเราก็บ่สามารถห้ามได้ พยาธิบาดเหยามันก็มีได้ทุกยุคทุกสมัย เมื่อเราห้ามบ่ได้ก็ต้องได้อยู่กับมัน นะแต่สิ่งที่เราต้องเฮ็ดก็คือรักษาตนเห็นบ่ รักษาตนของตนเอง เพราะฉะนั้นเลยได้หยิบยก ธรรมะคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทนี้แหละยกขึ้นมาเว้าสู่ฟัง พระองค์บอกว่าอัตตานันเจ ปิยังชัญญา รักเขยะนังสุรักขิตัง ตินนังอัญญตรังยามังปฏิชักเขยะปันดิโต แปลว่า ถ้าหากบุคคลรู้ว่าตนเองเป็นที่ฮักของตนแล้ว ก็ควรรักษาตนเองนั่นให้เป็นการรักษาโดยดี ควรประคับประคองตัวเองในยามทั้งสาม นักปราชญ์บัณฑิต บุคคลผู้เป็นนักปราชญ์บัณฑิต ควรประคับประคองตัวเองในยามทั้งสามยามใดยามหนึ่ง อันนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบท ถ้าหากเขาถามตัวเองเบิ่ง ว่ามีบ่บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ฮักตนเองยิ่งกว่าตนเองนี่นะ บ่มีหรอกเนาะ พ่อแม่อาจจะบอกว่าข้อยฮักลูกหลาย ลูกอาจจะบอกว่าข้อยฮักพ่อแม่หลาย สามีภรรยาอาจจะบอกกันว่าข้อยฮักเจ้าหลาย แต่ ถึงจังใดก็ตามบ่มีเลย สิ่งที่ เหลือบุคคลที่จะฮัก เฮายิ่งกว่าตัวเฮาเอง เฮานี่แหละฮักเฮายิ่งกว่าตัวเฮาเอง เทวดาตนหนึ่งเคยไปเว้าต่อหน้าพระพุทธเจ้าบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความฮักอื่นจะเสมอเหมือนกับความฮักลูกบ่มี เทวดาบอกว่าฮักลูกนี่แหละฮักหลายที่สุดแล้ว บ่มีความฮักอื่นที่จะหลายกว่าความฮักลูกแล้ว ตอนเป็นบ่าวเป็นสาวก็จีบกันก็ว่าฮักกันนั่นแหละ พอมีลูกมีเต้าแล้วก็ ความฮักก็ทุ่มให้ลูกหมด เทวดาเลยบอกแบบนั้น แต่พระพุทธเจ้าก็ยังบอกว่าอัตตา อัตตานี่แหละ คือตัวตนนี่แหละ นะ นัตถิอัตตะสมังเปมัง ความฮักอื่นเสมอเหมือนกับความฮักตนบ่มี เป็นหยังจึงบอกว่าฮักลูก ย้อนลูกเฮ็ดให้ตัวเองมีความสุข เป็นหยังบอกฮักสามีภรรยา เพราะสามีภรรยาเฮ็ดให้ตัวเองมีความสุข เพราะฉะนั้น ตนเองฮักตนเองเนี่ยยิ่งกว่าฮักสิ่งใดๆในโลก บุคคลอื่นจะฮักตัวเองเหมือนกับตัวเองฮัก ก็บ่มีแล้วในโลกนี้ เฮาก็เลยว่าสรุปได้ว่าโอ้ตนเองนี่แหละเป็นที่ฮักของตัวเอง เมื่อเฮาฮู้แบบนี้แล้วว่าเฮานี่ฮักตัวเองยิ่ง ยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ ควรเฮ็ดจั่งใดล่ะ คันเจ้าฮักตนเอง เจ้าก็ต้องรักษาตนเองเป็น พระองค์เลยบอกว่าอัตตานันเจปิยังชัญญา รักขิยะนังสุรักขิตัง ถ้าหากตนฮู้ว่าตนเป็นที่ฮักแล้ว ก็ควรรักษาตนเองให้เป็นการรักษาด้วยดี เฮ็ดแบบใดรักษาตัวเองด้วยดี เบื้องต้นใส่แมสปิดปากบ่ <laughs> เว้นระยะห่างบ่ สองเมตรบ่หรือจั่งใด พระพุทธเจ้าบอกว่ารักษาตนแนวนั้นก็ยังบ่ชื่อว่ารักษาด้วยดีเทื่อ เนาะ อันนี้ป้องกันพยาธิภายนอกเพิ่นว่า ป้องกันโรคภายนอก โรคภายนอกนี่นะ มันบ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เราตกนรกได้ แต่โรคภายในที่มันเฮ็ดให้เราตกนรก เอาละโรคพยาธิบาดเหยาบ่ว่าจะเป็นโควิดบ่เบาหวานบ่บ่ว่าจะเป็นโรคความดันเป็นต้นนี่นะมันเฮ็ดให้เราตายได้แม่นบ่มันสามารถเฮ็ดให้เราตายได้แต่มันบ่สามารถเฮ็ดให้เราตกนรกได้แต่โรคใจนี่นะมันเฮ็ดให้เราตกนรกพระองค์เลยบอกว่ารักเขยะนังสุรักขิตังรักษาตนเองให้เป็นการรักษาโดยดีเด้อเฮ็ดไปไดล่ะรักษาโดยดีมีพระราชาพระองค์หนึ่งญาติโยมเพิ่นชื่อว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลเพิ่นก็เข้าไปอยู่ในที่เงียบสงัดแล้วก็มานึกไปเอ๊ะบุคคลฮักตนเป็นแนวใดเนาะและผู้บ่ฮักตนเองได้เป็นแนวใดว่าซั่นก็เลยคิดออกฟ้าวออกไปแล้วเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเว้าให้พระพุทธเจ้าฟังข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าน้อยได้หลีกเล่นอยู่ในที่เงียบสงัดได้มีความคิดเกิดขึ้นว่าผู้ใดน้อชื่อว่าฮักตนเองและผู้ใดน้อชื่อว่าบ่ฮักตนเองว่าซั่นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความคิดได้เกิดขึ้นกับข้าน้อยว่าบุคคลใดก็ตามเฮ็ดชั่วด้วยกายเว้าชั่วทางวาจาคิดชั่วทางใจถึงเขาจะบอกว่าข้อยฮักตนเองเด้อข้อยฮักตนเองเด้อเขาก็บ่ซื่อว่าฮักตนเองเลยเขาก็บ่ซื่อว่าฮักตัวเองเลยข้อนั้นเพราะเหตุใดบุคคลผู้เกลียดชังกันผู้บ่มักกันผู้จองล้างจองผลาญกันยอมทำให้ยอมเบียดเบียนซึ่งคนผู้เป็นเวรกันนี่นะให้ได้รับความพินาศชิบหายโดยประการใดตนเองของตนที่เฮ็ดชั่วทางกายเว้าชั่วทางวาจาคิดชั่วทางใจกะทำให้ตัวเองแล้วฉันนั่นคือกันพระเจ้าประเสริฐโกศลไปบอกกับพระพุทธเจ้าแบบนี้เฮ็ดชั่วทางกายเป็นจั่งใดล่ะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามดื่มน้ำเมาทุบผู้นี้ตีผู้นั้นอันนี้เอิ้นว่าเฮ็ดชั่วทางกายแม่นบ่เว้าชั่วทางวาจาเด้ตัวเขาส่อเสียดให้เขาแตกแยกกันเว้าคำหยาบหยาบคายๆคำแสลงหูคำแสลงใจคนอื่นและเว้าเรื่องราวที่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระนี่เอิ้นว่าเฮ็ดชั่วทางวาจาคิดชั่วทางใจเด้เพ่งเล็งอยากได้แต่ของคนอื่นมาเป็นของตนคิดพยาบาทมาดร้ายคนอื่นหวังความพินาศให้เกิดขึ้นกับคนอื่นความเห็นชั่วช้าลามกบ่เชื่อกรรมบ่เชื่อผลของกรรมไปเชื่อมงคลตื่นข่าวไปแบบนี้เอิ้นว่าเฮ็ดชั่วทางใจ คันมีความชั่วทางกาย มีความชั่วทางวาจา มีความชั่วทางใจอยู่เป็นปกติแบบนี้ จะเป่าประกาศมื้อละร้อยๆเทื่อว่าข้อยฮักตนเอง ข้อยฮักตนเอง ก็บ่ชื่อว่าฮักตนเอง ย้อนหยัง ชื่อว่าฆ่าตัวเองแล้วตอนนี้ พระพุทธเจ้าตรัสเอิ้นบุคคลแบบนี้ว่าผู้ตัดฮากของตนเอง ต้นไม้บ่มีฮากเหลืออยู่บ่ ตาย คือกันเลยเพิ่นว่าคนเฮ็ดความชั่วด้วยกาย เว้าชั่วทางวาจา คิดชั่วทางใจ ชื่อว่าผู้ตัดฮากของตนเอง ตัดมูลฮากของตัวเอง เฮ็ดให้ตัวเองได้รับความพินาศแล้ว เพราะฉะนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลเลยบอกว่าคนที่เขาซังกันนี่นะ คนที่คิดบ่ดีต่อกันนี่นะ ยอมฆ่า ยอมล้าง ยอมพลาน ยอมเบียดเบียน ยอมทำให้กันและกันโดยประการใด ตัวเองก็ชื่อว่าทำให้ตัวเองโดยประการนั้นแล้ว อันนี้พระเจ้าประเสนไปเว้าต่อพระพุทธเจ้า พระเจ้าประเสนเว้าอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ส่วนบุคคลใดก็ตาม เฮ็ดดีด้วยกาย เว้าดีทางวาจา คิดดีทางใจ บ่เฮ็ดชั่วด้วยกาย บ่เว้าชั่วทางวาจา บ่คิดชั่วทางใจอยู่แบบนี้ ถึงเขาจะบอกว่าข้อยบ่ได้ฮักตนเอง ข้อยบ่ได้ฮักตนเองเลย เขาก็ชื่อว่าฮักตนเองนั่นแหละ ข้อนั้นเพราะเหตุใด บุคคลผู้คิดดีต่อกัน ผู้ฮักผู้แพงกัน ย่อมน้อมนำเฮ็ดแต่สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแก่กันและกันฉันใด ตนของตนก็เฮ็ดความเจริญให้แก่ตนฉันนั้นคือกัน อ้าวเจ้าบ่เฮ็ดชั่วด้วยกาย บ่เว้าชั่วทางวาจา บ่คิดชั่วทางใจ มีแต่เฮ็ดคุณงามความดีทางกาย เว้าแต่สิ่งที่ดีๆ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ เจ้าก็ชื่อว่าเฮ็ดความเจริญให้กับตนเองแล้ว เหมือนกับคนที่ฮักกันเขาเฮ็ดให้กันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถึงเจ้าจะบอกว่าข้อยบ่ได้ฮักตนเอง ข้อยบ่ได้ฮักตนเอง เจ้าก็ชื่อว่าฮักตนเองนั่นแหละ อันนี้พระเจ้าประเสนทิโกศลว่าจั่งซี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยได้ตรัสว่าถึกแล้วมาบ่ผิดถึกแล้ว บุคคลใดก็ตามเฮ็ดชั่วด้วยกาย เว้าชั่วทางวาจา คิดชั่วทางใจ ถึงเขาจะบอกว่าข้อยฮักตน ข้อยฮักตน เขาก็บ่ชื่อว่าฮักตนเลย เพราะเหตุใด เพราะคนที่ซังกันย่อมเฮ็ดความพินาศให้แก่กันฉันใด ตนของตนเองก็เฮ็ดความพินาศให้แก่ตนแล้วฉันนั้นคือกัน อีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้ที่บ่เฮ็ดกรรมชั่วด้วยกายวาจาใจ เฮ็ดแต่กรรมดีด้วยกายวาจาใจ ถึงเขาจะบอกว่าข้อยบ่ฮักตนเองเลย ข้อยบ่ฮักตนเองเลย เขาก็ชื่อว่าฮักตนเองนั่นแหละ ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะคนที่ฮักกันแพงกันคิดดีต่อกันยอมเฮ็ดความเจริญให้แก่กันฉันใด ตนเองของตนก็เฮ็ดความเจริญให้แก่ตนเองแล้วฉันนั้นคือกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสย้ำความของ ของพระราชาพระองค์นี้ว่าถูกแล้วพระองค์เว้าถูกที่สุด เนาะ เฮานี่ฮักตัวเองบ่ คันฮักตัวเองเฮาก็ต้อง เว้นกรรมชั่วด้วยกายวาจาและใจแม่นบ่ และก็ต้องสมาทานประพฤติ กรรมดีด้วยกายวาจาใจจึงชื่อว่าฮักตนเอง เนาะ รักเทยะนางสุรักขิตัง รักษาตนเองให้เป็นการรักษาโดยดีคือรักษาใจ รักษาใจ ถ้าหากว่าเฮาบ่รักษาใจเสียแล้วนี่นะชื่อว่าเฮาบ่รักษาตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่นแหละว่า บุคคลถึงแม้นว่า จะมีกองทัพสร้างกองทัพม้ากองทัพรถกองทัพอ่ากองทัพทหารราบหลายปานใดก็ตามแวดล้อมอยู่ เขากะบ่ซื่อว่ารักษาตัวเองเลย ถ้าหากเขาคิดชั่วด้วยกายเอ่อคิดชั่วทางใจเว้าชั่วทางวาจาเฮ็ดชั่วทางกายอยู่ ยังมีกายกรรมชั่ววจีกรรมชั่วมโนกรรมชั่วอยู่นี่นะ บ่ซื่อว่ารักษาตัวเองเลยว่าซั่น บ่ซื่อว่ารักษาตัวเอง แต่ว่าถ้าหากว่า เขาบ่เฮ็ดชั่วด้วยกายบ่เว้าชั่วทางวาจาบ่คิดชั่วทางใจแล้ว ถึงเขาจะบ่มีกองทัพสร้างเลย บ่มีกองทัพม้าเลยบ่มีกองทัพรถเลยบ่มีกองทัพทหารราบเลย เขาก็ซื่อว่ารักษาตนเองแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าวิธีการรักษาตนเองให้เป็นการรักษาโดยดีนี่นะบ่แม่นวิธีการอื่น รักษาใจ บ่ให้ไปคิดบ่ดีกับไผ บ่ให้ไปเว้าบ่ดีกับไผบ่ให้ไปกระทำบ่ดีกับไผ นี่เอิ้นว่ารักตนเอง และรักษาตนเองพร้อม นะ บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายยอมประคับประคองตนเองในยามทั้งสามยามใดยามหนึ่ง คำว่าประคับประคองตัวเองหมายถึงหยัง เฮ็ดให้ตัวเองสามารถสร้างน้ำกระทำบุญเฮ็ดคุณงามความดีได้ ในยามทั้งสามคำว่ายามหมายถึงวัย ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย ปฐมวัยหมายถึงวัยต้น อาจจะช่วงสามสิบปีลงมา มัชฌิมวัยกับวัยกลางคนอาจจะช่วงสามสิบปีฮอดหกสิบ และปัจฉิมวัยก็เลยหกสิบขึ้นไป นี่เอิ้นว่าวัย ถ้าหากบุคคลใดสามารถประคับประคองตัวเองให้เข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาให้ทานได้ตั้งแต่ยังหนุ่มยังน้อยโอ้บุคคลนี้โชคดีไป ถือว่าเขาประคับประคองตัวเองได้ดี แต่ว่าบางบุคคลนี่นะมันหมกมุ่นอยู่เด้ หมกมุ่นอยู่ในการเล่นการม่วนไอ้เด็กน้อยมันมักม่วนแม่นบ่ล่ะ ไปเที่ยวก่อนไปเล่นก่อนไปกินก่อนบ่สนดอกในการประกอบธุรกิจการงานบ่สนในการที่จะเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลอีหยัง บางคนเป็นแบบนี้ แต่ถ้าหากเป็นแบบนี้ก็อย่าลืมเด้อ ให้เฮ็ดดีในวัยกลางคน อ่าช่วงสามสิบไปหน้านี่แหละเราควรจะเฮ็ดดี ควรเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนา ควรให้ทาน ควรปฏิบัติธรรม แต่ถ้าหากบางบุคคลบ่สามารถเฮ็ดได้บางบุคคลเอ้ยช่วงนี้นี่กำลังเหือแดงแห้งเต็ม กำลังหาหาเงินหาทองได้กำลังประกอบธุรกิจการงานได้บ่มีเวลาเข้าวัดเข้าวา บ่มีเวลาสร้างน้ำกระทำบุญ เอาให้เฮ็ดใน ปัจฉิมวัยเด้อวัยสุดท้าย อาตมาเบิ่งแถวหน้าๆนี่ก็วัยสุดท้ายกันหมดแล้วนี่ เห็นบ่ คันเลยยามนี้ไปบ่มียามเฮ็ดแล้วเด้ญาติโยม เลยยามนี้ไปบ่มียามเฮ็ดแล้วบ่มีเวลาจะเฮ็ดแล้ว อาตมาเลยมักว่าพวกไม่ออกทั้งหลายนี่นะเหมือนกับไม้ใกล้ฟัง ไม้ใกล้ฟังมันรอท่าอย่างรอท่าโง่ยลงสู่แม่น้ำแล้วก็ไหลไปบ่มีประโยชน์หยัง ตอนนี้นี่เฮายังตั้งอยู่ใกล้ฝั่งและก็ตามยังตั้งอยู่นี่นะ เฮาสามารถใส่ห่มเงาของเฮานี่นะ ให้เกิดประโยชน์แก่นกนูปูปีกให้เกิดประโยชน์แก่คนแก่สัตว์ทั้งหลายได้ให้เฝ้าใส่ประโยชน์ก็คือการเฮ็ดกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นนี่แหละ เนาะ ให้ประคับประคองตนเองแบบนี้ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า ตินนางอัญญะตรังยามังปฏิชักเขยะปันดิโตบัณฑิตนี่นะยอมประคับประคองตนเองในยามทั้งสามยามใดยามหนึ่ง คันเฮ็ดได้แต่ปฐมยามดีหลาย คันบ่สามารถเฮ็ดได้ในปฐมยามนี่กะ เฮ็ดได้มัชฌิมยามคือมัชฌิมวัย แต่ถ้าหากบ่สามารถเฮ็ดได้ในมัชฌิมวัยกะ หมดโอกาสได้ถ้าหากบ่ฟ้าวเฮ็ดตอนวัยสุดท้าย เนาะแบบนี้เอิ้นว่า ฮักตนเองรักษาตนเอง เราต้องดูแลตัวเองให้ดี เฮ็ดให้ดีที่สุด โรคภัยไข้เจ็บมันต้องมีทุกยุคทุกสมัยบ่โควิดมันก็มะเร็งมันแฮ่งเป็นตายย้านกว่าโควิดแม่นบ่ โรคอย่างอื่นไม่แฮ่งเป็นตายย้านกว่าโควิดอีก อาตมาเลยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาโรคภัยไข้เจ็บนี่นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสเตือนภิกขุทั้งหลายไว้ บอกว่าภิกขุทั้งหลาย ความเสื่อมสูญความพินาศห้าประการเด้อ ห้าประการมีอย่างใดหนึ่ง ความเสื่อมจากญาติ สอง ความเสื่อมจากโภคสมบัติ สาม ความเสื่อมเพราะโรค สี่ความเสื่อมศีล ห้าความเสื่อมทิฏฐิความเห็น คำว่าความเสื่อมญาติเป็นไรล่ะ ความเสื่อมญาติก็เคยมีพี่น้องป้องปลายลายสุดท้ายเขาก็ล้มก็ตายไปหมดอันนี้เรียกว่าเสื่อมจากญาติ เสื่อมจากโภคสมบัติเด้เคยเป็นผู้ห่างตั้งมี ก็บ่สามารถที่จะรักษาความมั่งมีของตัวเองไว้ได้บ่สามารถฮักอาจเจริญเฮ็ดให้ทรัพย์สมบัติเจริญยิ่งๆขึ้นไปได้อีกอันนี้เอิ้นว่าเสื่อมจากโภคสมบัติ เสื่อมเพราะโรคเด้ คือเฮานี่แหละตอนยังหนุ่มยังแน่นกะสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แม่นบ่ อ่า ถูกพยาธิโรคาเบียดเบียนแล้วก็เฮ็ดให้ร่างกายเสื่อมถอยไปนี่เอิ้นว่าเสื่อมเพราะโรค สี่เสื่อมเพราะศีลเป็นจังได เป็นผู้บ่มีศีลบ่มีกัลยาณธรรม มักฆ่าสัตว์มักลักทรัพย์มักประพฤติผิดในกามมักเว้าตัวมักดื่มน้ำเมาอันนี้เอิ้นว่าเสื่อมเพราะศีล ความเสื่อมทิฏฐิเด้ความเห็นผิด บ่เชื่อกรรมบ่เชื่อผลของกรรม บ่เชื่อว่าบาปมีบุญมีบ่เชื่อว่าการบูชาบวงสรวงมีผลบ่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่ในโลกจังซี่เป็นต้นนี่นะ นี่แหละเอิ้นว่าความเสื่อมเพราะทิฏฐิ ความเสื่อมจึงมีห้าอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลาย บุคคลหลังจากแตกกายทำลายไปแล้วบ่ได้ตกนรกเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกย้อนความเสื่อมญาติเด้อ ย้อนความเสื่อมโภคสมบัติเด้อ ย้อนความเป็นผู้มีโรคหลายนี่เด้อ แต่ว่าบุคคลหลังจากแตกกายทำลายแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกย้อนความเสื่อมศีลและความเสื่อมทิฏฐิ พระพุทธเจ้าบอกพี่น้องน้อยบ่ได้ตกนรกย้อนเด้อ บ่มีเงินบ่มีทองบ่ได้ตกนรกย้อน เป็นคนที่ป่วยเจ็บเป็นเอ็นอุ่นหลายมีพยาธิโรคาหลายก็บ่ได้ตกนรกย้อนเพิ่นว่า แต่ว่าจะตกนรกย้อนหยังย้อนความเสื่อมศีล ความเสื่อมทิฏฐิความเห็น เนาะถ้าศีลเสื่อม ทิฏฐิความเห็นเสื่อม นี่แหละจะเป็นปัจจัยให้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก เห็นบ่โรคภัยไข้เจ็บบ่ได้เป็นเหตุให้เราตกนรกเลย เนาะ แต่ศีลทิฏฐิคือโรคใจนี่ต่างหากล่ะ มันเฮ็ดให้เราตกนรก เราจึงต้องด่วนเลยที่จะต้องมารักษาโรคใจของตัวเอง ความโลภความโกรธความหลงความขี้ข้านมักง่ายความมีมานะถือโตความอิจฉาริษยาบังเบียด ต้องเฝ้ารักษามันไวๆมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเสือวันเลยไอ้โรคคือกิเลสนี่นะ และมันจะพาเราไปที่ต่ำคืออบายทุคติวินิบาตนรก เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องด่วนที่สุดที่จะต้องมารักษาโรคใจ เอาอย่างมารักษาโรคใจญาติโยม บ่มีแบงก์ <laughs> บ่ได้มีบัญชีธนาคารก็สามารถรักษาโรคใจได้บ่ต้องมีหมอวิเศษมาแต่ใส่เลย สติสัมปชัญญะ เอาสตินี่แหละมารักษา คันโรคภายนอกเราต้องหา หาหมอแม่นบ่ต้องแสวงหาผู้เชี่ยวชาญด้าน โรคนี้ด้านโรคนั่นต้องเสียเงินเสียทองต้องเดินทางไกล แต่ว่าโรคใจนี่บ่แม่นนั่นนะ สติสัมปชัญญะ และถามว่าสติสัมปชัญญะมันผู้ใดเอามาให้เฮาผู้ใดไปศึกษาแทนเฮาบ่มีเลย เฮานี่แหละ ต้องเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นเอง ปกติแล้วนี่นะเงินทอง ทรัพย์สมบัตินี่ใส่หลายเท่าใดแห่งหมดใบแม่นบ่ แห่งใส่หลายแห่งหมด แต่ว่าต่างกันสติสัมปชัญญะนี่นะแห่งใส่หลายแห่งมี เนาะ แห่งมันใส่สติมันใส่สัมปชัญญะ พินิจพิจารณาหินต่อแต่ละอย่าง ปรากฏว่าสติสัมปชัญญะแห่งเพิ่มแห่งพูนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น หมอที่ดีที่สุดในการรักษาโรคใจก็คือตนเอง เนาะ ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบอกว่าพระองค์เป็นหมอผู้ฉลาดที่สุดในการรักษาโรคก็ตาม แต่ถ้าหากเราบ่เอาธรรมะของพระองค์นี่นะมา รักษาใจมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยตัวเองนี่เราก็บ่สามารถบำบัดโรคใจได้ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษา ศึกษายาของพระพุทธเจ้าคือธรรมะนั้น แล้วต้องฮู้ว่าตัวเองนี่เป็นโรคอีหยัง ตัวเองฮู้ตนเองดีกว่าคนอื่นฮู้ตัวเองอยู่แล้วแม่นบ่ คนอื่นบ่ฮู้ตัวเองเท่าตัวเองดอก เพราะฉะนั้นนี่นะเราต้องศึกษาทั้งตนเอง ศึกษาทั้งยาคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเอามารักษาใจเรา และเราจะมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า และจะพ้นไปจากการเวียนตายเวียนเกิดโดยประการทั้งปวงได้ เนาะ อันนี้เอิ้นว่ารักตนเอง รักษาตนเอง ต้องเฮ็ดแบบนี้ รักษาให้ดี บ่เคยมีเลยที่บุคคลมีเงินหลายๆและจะเอาเงินไปซื้อจ้างจอบอ่อยกับพญายมให้ค่อยไปสวรรค์ซะ บ่มี จะยกกองทัพหรือยกอาวุธนิวเคลียร์ไปจ่อใส่พญายมแล้วขู่พญายมว่าต้องให้ค่อยไปสวรรค์เฮ็ดบ่ได้ มีเวทมนต์กลคาถา มีตะกรุด มีอหย่างดีปานใดก็ตามจะเอาไปขู่พญายมว่าให้ค่อยได้ไปสุคติโลกสวรรค์ เฮ็ดบ่ได้เลยญาติโยม มีแต่อย่างเดียวคือ กุศลคุณงามความดี ถึงเขาจะนึกถึงกุศลบ่ได้พญายมก็ยังเตือน จื่อบ่ได้บ่ ตอนเจ้าเป็นมนุษย์เจ้าเคยเฮ็ดคุณงามความดีบ่ แม่นบ่ พญายมยังเตือนเฮาในอยากให้เฮานี่นึกถึงกุศลได้ เพราะฉะนั้นกุศลจึงเป็นอาวุธลับที่พิเศษที่สุด ที่สามารถปราบพญายมได้ พญายมยอมคนมีศีล มีธรรม มีบุญกุศล เนาะ เพราะฉะนั้นบ่มีผู้ใดอื่นเลยจะเฮ็ดบุญกุศลแทนเฮาได้ นอกจากตัวของเฮาเอง ตนโตของเฮาเอง ต้องเฮ็ดเอง มารักษาใจกันได้เนาะ โรคทางกายก็รักษากันไปตามอาการ แต่ว่าโรคทางใจนี่นะ เราต้องด่วนในการจะรักษา เนาะ บางคนบ่มีโรคตายก็มี แม่นบ่ บางคนยังหนุ่มยังน้อยตายก็มี บ่จำเป็นต้องมีโรคภัยไข้เจ็บเลย ถ้าหากเจ้าบ่มีบุญกุศลตายแล้วเจ้าสิไปไส ก็ต้องเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก มันทุกข์ทรมานนะ ทุกข์ทรมานส่ำใดล่ะ มันนับประมาณบ่ได้ความทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากว่ามีบุคคลหนึ่งอายุร้อยปี มาเว้ากับอีกบุคคลหนึ่งผู้มีอายุร้อยปีนั่นแหละว่า ท่านผู้มีอายุ ถ้าหากว่า บุคคลนี่นะ เอาหอกที่มันคมๆ เอาน้ำมันไปทาอย่างดี แทง แทงเข้าไป ร้อยเล่ม เอาหอกร้อยเล่มนะพ่อใหญ่ มาแทงเข้าตัวเองเนี่ยตอนเช้า ตอนสวยเอามาแทงอีกร้อยเล่มเอาหอกนี่ และก็ตอนแลงเอามาแทงอีกร้อยเล่มมีชีวิตอยู่ร้อยปี หากเจ้าถึกหอกสามร้อยเล่มนี่แทงอยู่ทุกมื้อตลอดร้อยปีเจ้าจะบรรลุโสดาบันบรรลุมรรคผลนิพพาน พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ฟ้าวฮับเอาโลด ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะว่าทุกข์ในสังสารวัฏมันยิ่งกว่านี้อ่ะ มันยิ่งกว่าถึกหอกแทงนี่นะ หลายร้อยเล่มนี้ พระพุทธเจ้าบอกกันว่าถึกหอกแทงมือละสามร้อยเล่มนี่แหละ อยู่ไปร้อยปีถึกหอกแทงอยู่แนวนี้แหละจะพ้นจากทุกข์ให้ฟ้าว ฟ้าวฮับเอา แสดงว่าทุกข์ในสังสารวัฏทุกข์ในอบายทุกขติวินิบาตนรกมันนับประมาณบ่ได้ญาติโยม เฮายังยังยินดีในการอยากเกิดอีกบ่ ยินดียังการมาแสวงหาความสุขอันเป็นเหมือนกับ น้ำผึ้งหยอดใส่ปลายมีดโกนมีอยู่บ่ พอสร้างฟ้าวเด้อ ฟ้าวพยายามค้นคว้า หาทางออกซะ ออกจากสังสารวัฏนี้มันทุกข์ มีทางเดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าบอกไม่อย่างน่ะสติปัฏฐานสี่ เอกายโนเห็นบ่ มัคขังวิสุทธิยา เป็นทางสายเอกที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลาย บริสุทธิ์พ้นไปจากการเวียนตายเวียนเกิดได้ สติปัฏฐานสี่ก็เจริญอย่างเจริญเพื่อให้อริยมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้น ก็สรุปลงไปที่อริยมรรคมีองค์แปดนั่นอีกแหละ นั่นแหละเป็นทางสู่ความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นญาติโยมเมื่อสุขุสุคนให้เห็นโทษในการเวียนตายเวียนเกิดซะ เห็นบ่โรคภัยไข้เจ็บนี่นะมันเป็นยังไง เห็นบ่การถูกลงโทษทัณฑ์ของแต่ละคนนะบางคนต้องถูกตัดคอตัดแขนตัดขาแบบใดก็มีแม่นบ่ ให้เราเห็นโทษการเวียนตายเวียนเกิดแล้วก็แสวงหาคุณอันยิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศไว้แล้วจะได้พ้นไปจากทุกข์นำเพิ่น เนาะ เอาละนะมื้อนี้ก็คงจะ พอสมควรแล้วล่ะเนาะก็อนุโมทนานำญาติโยมเมื่อสุขุสุคน ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของพวกท่านมาร่วมกันเจริญกุศล มอบถวายข้าวน้ำซ้ำปลาแก่พระสงฆ์ข้าเจ้า พร้อมกันฟังธรรมก็ขอให้บุญกุศลทั้งหมดนี้จงเป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขปราศจากทุกข์ทั้งปวง ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงบรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ